วันนี้เรามาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับว่าการ burn เปลี่ยนจาก 1.2 เป็น 0.2% Tax Burn เนี่ย มันดีต่อ Luna Classic ขนาดไหน รวมถึงการลดของ Binace ด้วยนะครับ ที่ใช้ค่าธรรมเนียมในการเผานะครับ ค่าธรรมเนียมทั้ง Spot และ Margin ที่เป็นการซื้อนะครับ หรือกำไรของเขานั่นแหละ ที่มาจากการเผา มันดีกว่ายังไงบ้างที่เป็น 0.2% Tax Burn เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของ 0% Tax Burn นะครับ ดีกว่า 1.2 แล้วก็เรื่องของ Binace นะครับ รูปแบบการเผาจากค่าธรรมเนียมการซื้อขายทั้งหมด มันดีกว่ายังไง ทำไมเขาถึงได้มีการนำเสนอ 0.2% Tax Burn ใหม่ ซึ่งตัวตั้งตัวตีนะครับ ก็มีการโพสต์บน Twitter ของ Akujiro นะครับ ก็ได้โพสต์บน Twitter นะครับ เมื่อวันที่ 18 เดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็มีแกนนำเนี่ยหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Luna Vista หรือ Terra Vista เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็จะมี Akujiro นะครับ แล้วก็ Edward Kim นะครับ เราก็มีเรื่องของ KuCoin นะครับ ที่จะอนุมัติผ่าน ตอนนี้รู้สึกว่าคะแนนของการ 82% แล้วนะครับ ก็รอทางตัวแกนนำอย่างเงี้ย อย่าง KuCoin นะครับ แล้วก็ Edward Kim อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาอนุมัติกันอีกทีนะครับ ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ก็เนี่ยจะเป็นการเข้าสู่ในเรื่องของการเผาแบบใหม่นะครับ ดังนั้นอันเนี้ยนะครับ ก็เป็นข้อเสนอเขาเรียกว่า 5234 นะครับ ก็จะมีการเผาแบบใหม่ที่เป็น 0.2% และวันนี้เราได้มาเปรียบเทียบนะครับว่า 0.2% Tax Burn เนี่ย ถ้าพูดโดยทั่วไปคือการเผาเนี่ยอาจจะน้อยกว่า 1.2% Tax Burn และอาจจะน้อยกว่าของ Binace นะครับ ที่คิดค่าธรรมเนียมทั้งหมด แต่ทำไมเขาได้นำเสนอว่าวิธีการเผานี้กลับเป็นการเผาได้เยอะกว่านะครับ ก็ผมดูหลายบทความแล้วนะครับ ข้อสรุปอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมได้จากหลายบทความมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเผาเนี่ยมันก็จะช่วยนะครับ เนื่องจากปัญหาคือ ตอนแรกเนี่ยชุมชนกับทาง Terra Rebel โฟกัสผิด นะครับ คือหมายความว่าตั้งใจจะกาวเพื่อจะให้ตัวเลขมันเยอะ แล้วก็เผาให้ได้เยอะ ทั้งตัว Binance ที่มีการเผาเปลี่ยนรูปแบบการเผาด้วยนะ แล้ว 1.2% Tax Burn สิ่งที่ตามมานั่นก็คือ Volume ในการเทรดนะครับ มันจะไปกองอยู่ที่ Binace อย่างเดียวในตอนแรกอะที่ใช้ 1.2% Tax Burn แล้ว Binace บอกว่าตัดสินใจไม่ใช้ นะครับ ก็ไปกอง Binace อยู่อย่างเดียว เพราะว่า Binace เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องเอื้ออำนวยทั้ง Day Trade ด้วย นักเทรดประจำนะครับ นักเทรดระยะสั้น นักเทรดรายวันอย่างเงี้ย Binace จะต้องรักษาลูกค้ากลุ่มนี้ไว้ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ Binance ก็มีการปรับบอกไม่เอา 1.2% ละ Tax Burn นะครับ ให้คนเข้ามาโหวตผลปรากฏว่า มันไม่ได้ใจเขานะครับ เขาบอกว่าเขาจะเผาเลยนะครับ เอาจากค่าธรรมเนียม และหลังจากนั้นผล ก็คือปรากฏว่า LUNA Classic เนี่ย ราคามันไม่ได้ขยับไปไหนเหมือนกับตอนแรก เพราะว่า ไอ้ตรงค่าธรรมเนียมในการเผาเนี่ยนะครับ เขาเอาไปใช้ในการเผา ค่าธรรมเนียมการซื้อขายนะครับ รวมถึง 1.2% Tax Burn เนี่ย ทำให้กระดานอื่นๆลด Day Trade นะครับ หรือนักเทรดรายวันลง เนี่ยแหละครับ เป็นโจทย์ใหม่ที่เขาบอกไม่งั้นเอา 0.2% Tax Burn นะครับ แล้วก็เอา 10% ที่ได้จาก 0.2% เนี่ย ไปให้กับทีม ที่เข้ามาเผานะครับ หรืออาจจะมีเรื่องของทีมพัฒนาด้วยนะครับ ตัวผู้ดูแลการเผา ที่ใช้ตัวของบล็อกเชนเนี่ย อันเนี้ย จะต้องมีการนำเสนอทีหลัง เราขอข้ามประเด็นนี้ไปนะครับ ฉะนั้น ถามว่า 0.2% Tax Burn ดีกว่าไหม ผมตอบเลยนะครับว่าตอบยาก แต่เขาคำนึงถึงนักเทรดหลายกลุ่มนะครับ ถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ย แบบ 1.5% Tax Burn เนี่ย นักเทรดบางกลุ่มจะหายออกไปนะครับ และไปเทรดฟิวเจอร์แทน นะครับ 1 ประเด็นคือไปเทรดฟิวเจอร์เหรียญใหญ่ๆแทน จะไม่เข้ามาเล่น Luna Classic แบบ Day Trade คือมันไม่มีอะไรขยับอะครับ ตอนนี้ เขาทำไงได้นะครับ เขาก็เลยมีการเปลี่ยนมาเป็น 0.2% Tax Burn ฉะนั้นผมเชื่อว่าในระยะนี้ใช้ 0.2% Tax Burn ไปก่อนดีมากๆนะครับ แล้วพอตลาดกลับมา ค่อยมาเปลี่ยนแผนกันอีกทีนะครับ แล้วมีหลายคนก็ร้องมานะครับ บอกโอ๊ย แผนแม่งเปลี่ยนตลอดเลยนะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวผมไม่เชื่อถือนะ มันก็คงต้องแก้ไปตามสถานการณ์แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ คือ เรื่องของเงินเฟ้อและเงินดอลลาร์นะครับ พยายามปั่นให้คริปโตเนี่ย ตลาดเนี่ยเกิดการ panic อย่างเต็มที่ ในวันนี้ก็มีโดคอนออกมาอีกนะครับ ในการสัมภาษณ์ ของคุณ ของคุณชินนะครับลอร่าชินในเกาหลีใต้นะครับก็เรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมโดคอนไม่กลับไปเกาหลีใต้นะครับเราก็กลายเป็นประเด็นลากไปถึงเรื่องของLuna Foundation Guard ด้วยนะครับที่ไม่ยอมเอาเงินที่เป็นบิตคอยเอามาชำระ ให้กับ ลูกค้านะครับซึ่งตรงนี้เป็นโจทย์กันมากเลยว่าทำไมมันเกิดขึ้นตรงนั้นนะครับ และโจทย์ที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นก็คือว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยยับยั้งการโอนเงิน นะครับเราจะสังเกตว่า มีหลายข่าวนะครับโดคอนเนี่ยพยายามโอนเงิน ไปให้ ทาง Luna Foundation Guard นะครับผ่านกระดานนู้นผ่านกระดานนี้ OKX หรือ KuCoin นะครับแล้วผลปรากฏว่าทางการเกาหลีใต้ต้องขัดขวางทุกทีเลยนะครับฉะนั้น เรื่องนี้นะก็ พูดลำบากนะครับแต่เอาละเรามานั่งลุ้น 0.2% Tax Burn แล้วก็การ repeg กันก่อนนะครับเนื่องจากในเมื่อวานเนี่ยก็มีผู้สนับสนุนรายใหญ่เข้ามานะครับก็มาช่วยของการ repeg นะมีเงินบริจาคให้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวเริ่มต้นที่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีได้เอฟเฟกอะไรมากนะครับแต่ผมก็หวังว่า LUNA Classic ก็จะไปต่อในรูปแบบของเขานะครับฉะนั้นสำหรับวันนี้เราก็นั่งลุ้นด้วยกันว่า LUNA Classic ในปีนี้ขอพุ่งแรงๆอีกสักรอบนะครับก็พอใจและถ้ามีการ repeg ก็เซอร์ไพรส์มากกว่านี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามแล้วมีกลุ่ม LUNA Classic ใต้โพสต์นี้นะครับ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนเพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA Classic จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กระดาน XT เป็นกระดานระดับ tier 2 อยู่อันดับที่ 25 XT มีการใช้งานง่ายและมีเหรียญกาวเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงมี เหรียญของตัวเองด้วยนะครับ การใช้งานคล้ายๆกับ Binace นะครับ คุณเคยใช้ Binace ยังไง คุณสามารถใช้ xt.com ได้อย่างนั้นนะครับ มีทั้ง saving นะครับ มีทั้ง staking ด้วย นะ แล้วก็มีการ ใช้ staking พวกฝากยาวฝากสั้นก็ saving นะ มี NFT ขายด้วยในนี้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรที่ คล้ายๆกับ Binace นะ คุณใช้ Binace ยังไงนะครับ รวมถึง ใช้ XT ได้อย่างนั้น มี support ด้วยนะครับ คุณสามารถติดต่อได้เมื่อยามมีปัญหานะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ฉะนั้นมีระบบการเทรดนะครับ เห็นไหมนะครับ มีทั้งกระดาน spot future โซนนะครับ คุณจะเทรดเหรียญตามโซนต่างๆได้ Metaverse นะครับเกเว็บ 3.0 Grayscale นะเหรียญที่สาย Grayscale เขามาลงทุนกันนะ แล้วก็ Fan Token นะครับ Doge นะครับ Doge นี่คือคู่เทรดเหรียญมีมนะครับ โอ้ก็มีเหรียญกาวเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปหาได้ โอ้โห ขนาดผมหมุนอย่างเงี้ย ผมยังเลื่อนหลายครั้งเลยนะครับ เหรียญ DAI นะครับ ที่เป็นสกุลของ DAI เนาะ Index นะครับ Index Market นะตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เล่นในพวกกองทุนต่างๆนะครับ มันก็จะมีการจัดการนะครับ คุณอยากจะเทรดอยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาจะจัดการเหรียญในกลุ่มเหรียญของให้กับสำหรับคุณนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ เหรียญกาวเหรียญอะไรพวกนี้ มีระบบเทรด มีระบบฟิวเจอร์นะครับ เยอะแยะเลยนะ มี ETF ด้วย มี Margin มี Index นะครับ รวมถึงระบบจัดการกระเป๋าต่างๆนะครับ ก็มีการจัดการกระเป๋าเยอะ Wallet Spot Fiat Margin Future Order อย่างอื่นนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ กระดาน XT ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็คุณเคยใช้ Binace มายังไง XT อย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็มีระบบที่ดีนะครับ ก็กระดานอันนี้อยู่อันดับที่ 25 นะครับ ก็มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทางแอดนะครับ ทางช่องคอยนิวมูลของเราก็จะใช้ในการซื้อเหรียญกาวนั่นเองนะครับ หรือเหรียญต้นน้ำนะ ฉะนั้นข้อมูลเราฝากกระดาน xt.com ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามโฆษณาของเรา